ผมอยากเห็น6อ่ะ
ใช่
เรายังไม่เห็นเลยนะ
ใช่ครับ ใกล้เคียง
คืออะไรก็ได้ 69ก็ได้
เมื่อวานใกล้เคียงก็สยามโปรโตไทป์ครับ 7.088 เมื่อวานรถก็มีปัญหานะ ไม่ได้ 100%
ใช่ คือทุกคันที่ผมทราบมาจากในสนามคือมีปัญหาหมดเลยครับ
ใช่ครับ
มีปัญหาทุกคัน เดี๋ยวคันนี้ไปก่อนพี่เขาก็สตาร์ทเครื่องแล้ว
ห้ามยืนนะครับ ห้ามยืนพิงกำแพงนะครับ ห้ามยืนพิงรั้วบนอัฒจันทร์ ด้านหน้า
เยี่ยมยอด
เอาแล้ว
ที่สุดของแจ้ครับอัลบั้มปกทอง
โอ้โห
และเป็นแบบไวนิลด้วย
โอ้โห
เสียงแบบคลาสสิก เชื่อผมนะครับใครจะเล่นไวนิลผมมีคำพูดประโยคเดียว
ครับ ว่า
หนีไป
<laughs> มันก็อยากจะมีนะ แต่ว่าก็นั่นแหละ ไม่มีเวลาดูแลมัน
มันไม่ต้องดูแลจิม แต่แผ่นแม่งแพงกว่าเครื่อง
อ๋อ
ซื้อแผ่นไปซื้อแผ่นมากูมีไปแล้ว60แผ่นตอนนี้
<laughs> คันนี้เป็นเครื่อง 2J แรงม้านี่พันกว่าแน่นอน
2J ที่โบป่ะ
อะไรนะ
2J โบป่ะ
2J เบา
อ๋อพี่โหน่งบอกไว้
ครับผม
ผมว่าพี่โหน่งดูอยู่นะพี่โหน่งแกชอบ
ครับ
พี่โหน่งแกชอบรถแข่ง 2J โบ
2J เบา หมายเลข มี spotter ครับบุญตา
พี่บุญตานี่คนใต้นะ
ล่ะ
คนใต้
หมายเลข60ครับสราวุฒิแซ่เจงครับอ๋อ77ช็อปโกดัง168วัยรุ่นท่าข้ามเมื่อวานไม่มีเวลา วันนี้รันนี้ เต็มที่ครับ เชียร์ทุกคัน เชียร์ทุกทีมครับขอให้เวลาดีครับ
อ้าว จบเลยครับ จบเลยครับเจ๊งชัยฮะ ออกไม่ได้จิม
นั่นน่ะสิ